วันนี้เราจะมา พูดเรื่องความแตกต่างระหว่าง True Bypass กับ Active Bypass คร่าวๆนะครับ ฟังเสียงกบข้างๆบ้านไปด้วยก็พอดีฝนตกเสียงกบเขียดร้องพอดี True Bypass นะครับก็คือ วงจรที่ ใช้ลักษณะของการส่งผ่านไป ผมจะไม่พูดถึงเรื่องคำศัพท์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่า มันจะบางท่านฟังแล้วมันจะก็จะยากนิดหน่อยอาจจะเป็นภาษาที่มันก็จะง่าย True Bypass ถ้าเราก็จะง่ายก็คือถ้าเอฟเฟกตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเรา bypass ผ่านไป True Bypass ก็คือลักษณะเหมือนเราเอาสายจ้ำข้ามไปแบบนี้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของ True Bypass เดี๋ยวผมจะใช้เสียงแตกนะครับ อันนี้ต่อคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าตรงไหนต้องเรียงตรงไหนนะครับ ใช้ตู้ซ้อมเล็กๆ เปิดให้พอจะเข้าใจได้นะครับ อันนี้คือใช้งานเสียงแตก อันนี้คือบายพาสไม่ใช้ ซึ่งเป็น basic นะครับ ทุกนักดนตรีทุกท่านก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าในขณะที่เราบายพาสอยู่ มันจะมีวงจรอีกประเภทหนึ่งที่เป็น Active Bypass นะครับ Active Bypass ก็คือวงจรที่มีลักษณะของการที่เป็น buffer อยู่ข้างในนะครับ buffer ถ้าแปลตามตัวก็แปลว่ากันชนนะครับ โดยปกติในการออกแบบ buffer จะมีอัตราการขยายเท่ากับ 1 หมายถึง ถ้าสัญญาณเข้าไปเท่าไหร่ มันก็จะออกเท่านั้นนะครับ แต่ว่า เราผู้ผลิตบางเจ้าก็เขาก็สามารถที่จะออกแบบให้มันขึ้นมาสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการชดเชยได้ก็แล้วแต่ไป แต่ว่า ในลักษณะที่เป็น Active Bypass บางกรณีจะมีคือเสียง วงจร buffer จะขยายเสียง แล้วก็เสียงมันจะเปลี่ยนไปจากสัญญาณเดิมที่เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตัวตัวไปเป็นรุ่นๆไปนะครับ ไม่ถ้ามันทำมาดีทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม แต่ True Bypass เนี่ยหมายถึง เป็นการส่งผ่านไปเหมือนกันต่อตรงไปนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดอ่อนอยู่บางอย่าง อย่างเช่นเกิดค่าความจุขึ้นในระบบนะครับ ค่าความจุก็คือ ค่าที่เกิดขึ้นเป็นค่า C นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดการลอสเสียงแหลม ซึ่ง โดยรายละเอียดนะครับ ค่าพวกนี้สามารถจะวัดได้ด้วยอุปกรณ์นะครับ วัดด้วยอุปกรณ์ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็มันลอสความถี่ไป ลอสหมายถึงสูญเสียนะครับ มันสูญเสียไปเท่าไหร่ แต่โดยปกติก็จะไม่เยอะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ บาง ผู้ผลิตบางเจ้าก็เขาก็บอกมาเลยนะครับว่าเป็น True Bypass ซึ่ง ส่วนตัวผมเองก็ชอบเอฟเฟกต์ที่มันเป็น True Bypass เหมือนกันด้วย เหตุผลบางประการเหตุผลบางประการนะครับคือ พยายามจะพูดไม่ให้มันยาว อันนี้คือ True Bypass อันนี้ก็บอกไว้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่บอกไว้เราจะรู้ได้ไงครับว่าไหนเป็น True Bypass อันไหนเป็น Active Bypass ที่มี buffer อยู่ข้างในนะครับ เราก็ ง่ายๆครับ วงจรที่เป็น buffer อยู่ด้านในมันจะต้องมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา แม้ว่าเราจะไม่ใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเสียง clean ผ่านไปนะครับ โดยตอนนี้ทั้ง3ตัวเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราบายพาสทั้ง3ตัวอยู่ ถ้าเป็น True Bypass นะครับ เราถอดออก ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็น True Bypass หรือเปล่านะครับ เราก็ถอด ออก ในกรณีที่เขาไม่บอกไว้นะครับ ผมถอดไฟ ของเสียงแตกออก สังเกตว่าเสียงก็ยังดังอยู่ โอเคนะครับ อันนี้เป็น True Bypass ก็บอกไว้แล้ว แต่ว่า เพื่อความเข้าใจเราก็จะลองถอดออกนะครับ ถอดไฟเลี้ยงออก โอเค อันนี้ก็ยังดังอยู่ครับ อันนี้มาถอดของบูทออกนะครับ ตกใจนะครับ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงที่เกิดจากการคายประจุของ C สังเกตว่าจะดับนะครับ แสดงว่าบูทตัวนี้เป็น Active Bypass พอไม่มีไฟเลี้ยง ถึงแม้ว่าเราจะ bypass อยู่มันก็จะไม่ดังครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบบางประการของ True Bypass นะครับ เวลาใช้งานเอฟเฟกต์เยอะๆ ถ้าตัวไหนที่มันขัดข้องขึ้นมา True Bypass เราสามารถจะกด bypass ไป สัญญาณก็จะเหมือนต่อตรงไป แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น Active Bypass ที่มี buffer อยู่ด้านใน มันจะต้องมีไฟเลี้ยง ถ้าเกิดมัน accident วงจรขยายมันไม่สามารถจะทำงานได้ เราจะต้องแก้ปัญหาด้วยการ ต้องต่อข้ามไปนะครับ คือเราต้องแก้ปัญหาฉุกเฉินในการต่อข้ามไปก่อนหรือ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะ เป็นข้อได้เปรียบบางอย่างของ True Bypass แม้ว่าเราจะไม่มีไฟเลี้ยงหรือว่ามันจะไม่ทำงานเราก็บายพาสข้ามไปก่อนได้ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวด้านล่างคลิปนี้จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับ ลิงก์สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อง True Bypass แบบละเอียดนะครับ คือถ้าคุยกันแบบละเอียดจะต้องคุยกันเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งมันต้องมีคำศัพท์ที่ ถ้าคนไม่ได้มาสายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไม่ได้ศึกษามานะครับ พวกสายดนตรีอะไรก็จะอาจจะเข้าใจยากนิดนึงอย่างเช่นคำว่า impedance อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกที่มาสายนี้โดยตรงก็จะเป็นเรื่อง basic ครับ แต่เวลาเราคุยกับพวกที่ไม่ได้มาสายนี้เราก็จะคุยแบบภาษาที่ประมาณนี้ครับจะน่าจะก็จะได้ง่ายกว่า ถ้าเรื่องลึกๆกว่านี้อาจจะมีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปไว้สักคลิปนึงจะวัดให้ดูว่ามันเกิดค่าความจุขึ้นมาเท่าไหร่ความถี่ลอดไปเท่าไหร่ได้ครับ โอเคนะครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ